สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ โดยเนื้อหาในวันนี้เนี่ย เราก็อยู่กับซีรีส์น้าสันติซีซั่นเจ็ด part ที่ สิบสอง กันแล้วนะครับผมเป็น part ที่ผมโคตรตั้งใจเลยเว้ยทุกคน เพราะ part ที่แล้วเราทำไว้ดีมากเลยนะ ดีถึงขั้นที่ว่าเราโอ้โหจี้ตูดบาเยิร์นมิวนิกมาแล้วนะครับผมแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับณตอนนี้เนี่ยเราแข่งไป ยี่สิบสี่ เกมนะชนะ สิบสี่ เท่าบาเยิร์นเลยนะครับผมหนำซ้ำลูกได้เสียดีกว่าด้วยนะมันจะไม่ให้กูกดดันได้ยังไง <laughs> เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยอุปสรรคหรือว่าก้างขวางคอชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวของเราเลยก็คือบาเยิร์นมิวนิกครับแล้วประเด็นคือแม่งเป็นเกมสุดท้ายของ part หน้าด้วยนะโอ้โหตายแล้วกูว่ากูเหนื่อยแน่ๆเลยว่ะยังไงก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการ <laughs> ปราบบาเยิร์นมิวนิกหน่อยนะครับผมมันมีคอมเมนต์หนึ่งอะไรนะผมชอบมากเลยปราบแล้วเลเวอร์อยากเจอเลวานวะสั้น <laughs> คือผมตั้งใจถึงขั้นว่าตอนแรกอ่ะผมอ่ะจะใส่ จะใส่เสื้อแมนยูอัดคลิปเว้ยเออแต่ว่าเมื่อวานแม่งแพ้ไบรตันคาบ้านเลยสัตว์ผมก็เลยคิดว่าอ่ะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะผมเปลี่ยนเสื้อดีกว่า <laughs> ใส่เสื้อ OPHTUS แม่งเลยแล้วกันและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวถ่านจะหมดซะก่อนนะคือมีพลังงานเนี่ยก็ต้องใช้คุ้มนะครับผมพูดมากเดี๋ยวจะหมดแรง <laughs> มากันที่สนามเฟลตินอารีนานะครับทุกคนเหล่าบรรดาแฟนบอลก็กำลังทยอยเข้ามาในสนามแล้วครับผมเพื่อมารับชมชาวเก้ศูนย์สี่ของเรายำ เอฟ ซี โคโลนนะครับ <laughs> บัฟได้บัฟคือถ้า part นี้เราสะดุดเนี่ยเอาจริง part หน้าก็แทบจะแห้วเลยนะผมว่าสามเกมในวันเนี้ยจะส่งผลกระทบต่อทีมมากกว่า part หน้าที่เจอกับบาเยิร์นอีกนะทุกคนอ่ะทางเราก็มาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับส่วนทาง เอฟ ซี โคโลนเนี่ยเขามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมก็คิดว่าน่าจะมารับแล้วรอสวนนั่นแหละซึ่งก็เป็นระบบที่เราไม่ค่อยจะถูกชะตาเท่าไหร่นะเราชอบคนบุกใส่ไงเพราะว่ามันมีช่องในการสวนค่อนข้างง่ายนะครับผมแต่เชื่อเหอะด้วยความโกงของบอทอะยังไงมันก็ยำกูอยู่ดี ลัสซ่า เอ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะเอ้ยเอาหน่อยเล่นให้มันละเอียดหน่อยครับ โอเค สวยเลยโอ้โหทำชิงจังหวะนี้อย่างงามเลมเมอร์ยังไงเลมเมอร์ไหลไหลง่ายๆฮาริยิงหนึ่งศูนย์ครับผมโอ้โหชาวเก้สูสีขึ้นนำครับโอ้ทำชิงกันอย่างสวยเลยครับจังหวะนี้อามินฮาริดกดอีกหนึ่งตุงครับ โอ้โหเอาแค่จำนวน assist แกก็เยอะแล้วนะ นี่ยิงไปอีกกี่ลูกเนี่ยเอาพักกูอีกโอ้โหแล้วไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยด้วยนะสิบประตูจากยี่สิบห้าเกมครับโบราณกล่าวไว้ว่าถ้านำแล้ว ต้องรีบยิงเพิ่มให้ได้เพราะว่าบอทมันกำลัง สะเทือนใจ <laughs> ไป พลิกมันยังไม่หลุดว่ะ ค่อยๆค่อยๆวิเทอร์สวยช่องนี้โอ้โหติดนิดเดียวครับบอบบานาน่าวิ่งทำทางให้เพื่อนอยู่ครับข้างหน้ามีวิ่งฉีกยังไงถึงไหมจังหวะนี้อามินฮาริดอามินตบไปจู เยี่ยม ฝักประตูสองไม่มาว่ะ โอ้โห ยิงดิโอ้ กูยิงเต็มข้อไม่เคยจะเข้ากูชิปอย่างยากเนี่ยเข้าตลอดเนี่ยภาคนี้มันอะไรของมันวะ โอเค โอ้โห โอ้ย โอ้ โอ้โห มาเถอะประตูที่สองเนี่ยคือตอนนี้ลมมันกำลังพัดเว้ยนึกออกไหมคือน้ำขึ้นให้รีบแตกรีบรีบแตก <laughs> น้ำขึ้นให้รีบตักไอ้เหี้ยแต่ยังตักลูกสองไม่ได้สักทีเนี่ย สวยเฮ้ยโอ้ โห ถ้าบอร์ดบริหารชุดไหนมาสั่ง quest ให้กูทำให้กูเก็บ clean sheet นี่กูตบคว่ำเลยนะแม่งใครมันจะไปเก็บได้ว่า clean sheet เนี่ย อุ้ยไอเดียดีแล้วแต่ทำไมมันไม่เข้ามันเอ้า โอ้ยัน ยิงด้วยซ้ายโอ้ย เหี้ยไม่เข้าสักทีเปลี่ยนแม่งเลยไหมนะ <laughs> เปลี่ยนไม่ได้หรอกคือมันเล่นดีกับทุกคนแล้วตอนเนี้ยแค่มันจบไม่ลงเว้ย เฮ้ยโอ้โหสวยจัด เฮ้ย โอ้โห แม่งเหมือนไม่ให้กูเล่นเลยอ่ะลูกเนี้ยโอ้โห สองหนึ่งครับโคโลนขึ้นนำกรรมการเป่าจบครึ่งแรกเลยครับผมโอ้โหเดี๋ยวครึ่งหลักผมว่าเราเล่นดีแล้วอ่ะระบบเนี่ยแค่เราจบไม่ลงเท่านั้นเองบางคนบอกเอ้ยพี่ช่วงโค้งสุดท้ายหน้าสิวหน้าขวาแล้วเนี่ยพี่เล่นนิ่งๆหน่อยโอ้โหคือ ถึงเวลาแม่ง แม่งโลกหมดอ่ะเอาจริงนะ นิ่งกับเก็บอาการไม่เหมือนกันนะเว้ย ฮ่าโดน บ๊อบ สวย และเมื่อรอรอซ้ายหรือขวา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 กูไปปีกเลยแล้วกันอากูถึงไหมถึงถึงตบถึงตบเข้ามาไอ้ฮาริดมึงไม่เลี้ยงลายเลยหรือไงวะ เฮ้ย มามา ลูกนี้ต้องได้ถ้าอยากชนะลูกนี้ต้องได้ครับ บ๊อบจับนิ่งๆเลยยิง โอเคบอลมาบอลมาบอลมากูจะเอาแชมป์โอ้กูให้เอาบอลมาอ่ะแม่งหนักเลยเอาแอคอีก อ่ะไม่เป็นไรว่าไม่ได้ว่าไม่ได้ครับคือผมใจเย็นมากเลยนะเว้ยลูกเนี่ยคือ ถ้ายิงจังหวะเดียวอ่ะผมกลัวมันปิ้นเว้ยแต่ถ้าจับก็เสี่ยงจะโดนแซะเหมือนกันแต่ว่าโอ้โหไม่คิดว่าบ๊อบมันจะจับได้นิ่มขนาดนี้นะครับผมดีมีท่าเบอร์บาบ๊อบมาบอกแล้วระบบนี้เราสู้ได้แค่เราต้องยิงให้ได้ครับผม สวยดักไว้แล้วโทษทีเอาอีเถอะ เอาดิ แต๋วแตกเลย ไม่คิดว่าจะจ่ายผ่านครับลูกนี้โอ้โหแต่ว่ามันก็ผ่านจนได้นะครับวินเทอร์พลังเด็กเกาะเบาะ <laughs> ไม่ใช่เด็ก wonderkid นะครับผมดูครับ โอ้โหวิ่งช่องมาสวยเลยครับแรมเมอร์กูมาแล้วจังหวะเนี้ยกูมาแล้ว <laughs> ดูวินเทอร์วินเทอร์วินเทอร์ทำแล้วดูเฮี้ยมากโคโลนมีการเปลี่ยนตัวครับโอ้ยเขาน่าจะยัดตัวรุกลงมาเพิ่มนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะเขาเปลี่ยนกัปตันเลยเหรอของเรายังไม่ขยับแล้วกันไม่รู้เป็นโรคอะไรนะเปลี่ยนตัวทีไรกูเสียประตูทุกที โอเค เฮ้ยจุดเร็วพอนะเนี่ยจุดเร็วพอที่เติมเกมลุกนะเนี่ย ไปเองยังได้เลยเนี่ยดูทรงเนี่ย <laughs> ไปเองยังได้เลยเซ็ตจุด ข้างหน้าเร็วเติมมาหน่อยกูไหวละเติมมาหน่อยจะได้ฝัง
Nope.
โอ้ โหแม่งเหนียวไม่รู้เวลาเวลาติโมฮอน คาร์เดบัตเล่นกันสองคนครับคาร์โดน่าอีกทีหนึ่งสวย ชิบหาย โอ้ไอ้ยังเมื่อกี้แบบผิดผมผิดไปแล้วอ่ะ <laughs> เมื่อกี้ตอนจ่ายบอลออกจากเท้าไปนี่คือแบบรู้สึกผิดมากๆเลยนะครับผมแต่ดีที่จังหวะนี้บอสแมนแก้ให้ได้ทันครับ โอ้โหใช้ข้อข้อแขนปัดเฮ้ย เฮ้ยสวย มึงไปมุมธงเลยได้ไหม ไป เนี่ยก็ไปมุมธงไง ก็ไปมุมธงไง <laughs> ไอ้เหี้ยใจหายแวบเลยล็อกลูกเมื่อกี้โอ้โหปิดกล่องครับสามหนึ่งครับทุกคน <laughs> โอ้ยกว่ากูจะสบายได้ล่อเอานาทีแปดสิบกว่านะครับผมดูครับหลุดมานี่แบบล็อกหลบปั๊บนี่ติดติโมฮอนที่ผมใจใจหายแล้วนะแต่ว่ายังดีครับที่วินเทอร์ยังไม่เสียหลักนะครับผมไปแลมเมอร์ลาซ่าบ๊อบไปพักเลยครับส่งฮานาคุชิโชแล้วก็มาเทลมานะครับผมฮานาคุชิผมเอามาเล่นตรงตำแหน่งลาซ่านะครับ สวยครับมาเทล อุ้ย ฮาราคุชิไอสัตว์จีเนียชิบหาย โชว์ฝังแม่งเลยโอ้โห นี่ถ้ากูไม่ได้นำขาดนะกูร้อนนะเนี่ยลูกเนี้ย โอ้โห ไอ้ลูกแบบนี้มันต้องเข้าแล้วฮัลโหล โอ้เหนียวชิบหายติโมฮอนแล้วผู้ตัดสินก็มาจบเกมการแข่งขันเลยครับผมเป็นทางชาลเก้ศูนย์สี่ครับที่สามารถเก็บสามแต้มในบ้านได้นะครับผมด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสองนะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเกมที่ เดือดเหมือนกันนะเดือดตั้งแต่เกมแรกเลยนะครับผม โอ้แต่ว่าถือว่าเป็นชัยชนะที่สวยงามของทางลูกทีมนะสันติแล้วครับเล่นกันดีมากผมผมยอมรับเลยจบสกอร์นี้ผมถือว่าไม่แปลกเลยนะครับผมเล่นดีกันตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะ เดี๋ยวนะมึงดีใจอะไรกันเนี่ย เขาดีใจอะไรกันวะหรือว่าการันตี top four หรือเปล่าใช่ไหม ดีใจแบบนี้คือการันตี top four ปีหน้าไป ยู ซี แอล ป่ะแต่ปีหน้ากูอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ เดวิดบอสแมนนายทวารดาวรุ่งของเราเนี่ยก็เข้ามาบอกกับน้าสันตินะครับว่าเฮ้ยขอบคุณมากเลยนะครับบอสที่แบบว่าศรัทธาในตัวผมนะถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เป็นนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ของทีมแต่ก็ส่งผมลงตลอดนะครับผมโอ้โหอย่าใช้คำว่าศรัทธาใช้คำว่ากูไม่มีทางเลือกดีกว่าอันนี้คือมึงรู้ไหมเนี่ยว่าคอมเมนต์เขาด่ามึงขนาดไหนเนี่ย <laughs> นะน้าจะส่งบอสแมนลงทำไมนักหนาทำไมไม่ให้ฟาร์มาลงทำไมไม่ไปซื้อประตูใหม่แต่ดีนักเตะลูกทีมผมอ่ะผมไม่ให้เล่นโซเชียลนะครับผมเขาจะไม่รู้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วก็ตอบไปเลยว่าคอยภูมิใจในตัวเจ้าเด้อเพราะเอาจริงบอสแมนนี่ก็เป็นประตูที่ซ้อมหนักนะซึ่งจริงแล้วอ่ะตำแหน่งเขาเป็น sporadic ใช่ไหมแต่เขาได้ลงทุกเกมเลยนะแต่เขาก็ไม่บ่นเราด้วยว่าแบบเอ้ยผมไม่ใช่ important หรือว่า crucial แล้วทำไมแม่งส่งผมลงเยอะจังอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าฮารากุชิแม่งมาเล่นตรงลัสซ่ามันมีทีเด็ดเรื่องการออกบอลจากแนวลึกกว่าทุกคนซื้อมาเล่นเป็นกองกลางตัวรุกเสือกไปเด่นตรง playmaker เหมือนในน้องอินเดียแม่งมาเป็นแบ็คขวากูไปลุ่งกับกลางรับมีใครกับฮาริดปีกซ้ายแม่งมาลุ่งกลางลุกล่าสุดเซนจูดเซนเตอร์เนี่ยจะเอาไปเป็นแบ็คขวาแล้วเนี่ยไหนจะเอากูไปเป็นปีกซ้ายอีกเออ <laughs> ถือว่าเป็น signature ของน้าสันติเหมือนกันนะคือลูกทีมแม่งต้องเล่นได้หมดจริงๆอะลูกทีมอาจจะคิดในใจเฮ้ยนะมึงเห็นกูเป็นกุลิตหรือไงเนี่ย <laughs> ยอดขายของที่ระลึกร้อยเกือบร้อยสิบล้านเลยนะทำไมมันขายดีจังวะคือยังไงเอาไปขายใน Shopee กันเหรอหรือไง ไม่เอาไม่พูดดีกว่าเขายังไม่จ้างแบบนี้ยอดขายเสื้อเป็นไงวะเนี่ยอันดับหนึ่งบ๊อบเอ้ยอันดับสองอากูเหรอ <laughs> ฟอร์มแรงกับตำแหน่งใหม่แค่เกมสองเกมไอ้เหี้ยยอดขายเสื้อพุ่งเลย เป็นเกมที่ผมจะใช้ตัวผู้เล่นชุดเดิมจากเกมที่แล้วเลยนะคือชุดเดิมมันเล่นดีอ่ะมันมีเหตุผลอะไรต้องเปลี่ยนใช่ไหมจะว่าไปสนามของไมล์ศูนย์ห้านี่ก็เท่เหมือนกันนะมันดูแบบว่าผมรู้สึกว่าสไตล์เอ่อดีไซน์การออกแบบสนามของเยอรมันกับอังกฤษนี่มันมันค่อนข้างแตกต่างนะโอ้โหดูดิเย็ดแค่รูปพระราชวังอะไรวะนะเอาจริงเรื่องสนามเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมค่อนข้างให้ความสำคัญเลยนะเพราะว่าเราไปแต่ละประเทศแต่ละลีกเนี่ยมันให้บรรยากาศคนละอารมณ์นะเอาที่สนามสวยแบบถูกใจผมเลยนะคือเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์แล้วไปแต่ละสนามแม่งอย่างสวยอ่ะสิบเอ็ดตัวจริงของทางไมล์ศูนย์ห้านะครับใช้ระบบ ห้าสามสอง อ่ารถไฟชนกันละสีแบบนี้อยากเล่น สี่สองสามหนึ่ง แล้วก็เอาอากูทะลวงนะเพราะว่าเขาน่าจะสวนค่อนข้างง่ายแต่ไม่เป็นไรเก็บไว้เป็นไม้เด็ดเวลาแก้เกมดีกว่าแล้วเขามีสโมลอฟอีเฮียนาโชยืนคู่กันโอ้โหเฮียคู่หน้ามันเดือดอยู่นะสโมลอฟกับอีเฮียนาโชนี่เก่งมากนะครับผมอ่ะทางเราก็สามห้าสองเอ้ยของเขาห้าสามสองของเราสามห้าสองนะครับผม
Nope.
อืมเกือบแล้วโอ้โหเอาไปเกี่ยงกันครับจังหวะนี้โอ้ยสวยลาซ่ายี่สิบล้านก็ไปขายอะลาซ่าตอนนี้บอกเลยโอ้เอ้ยจันเอ้าอ่ะถือว่าเอาคืนแทนน้องๆมันนะเฮียนาโชเจอลาซ่าไม่กล้าเล่นหนักแล้วครับมีเหลืองค่าโทษอยู่สักคนหนึ่งบังโอเคสักคนหนึ่งโอเคโอเค อุ้ยลาซ่าจีเนียส โอ้โหอย่างชอบเลยว่ะการออกบอลจากแนวลึกเนี่ยโอ้มันสุดยอดจริงครับลูกนี้ โอ้โหเออดีแล้วที่พวกมึงนัดกันมาฟอร์มแรงกันช่วงนี้เนี่ยอ่ะแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมการแข่งขันในครึ่งแรกครับถือว่าเป็นครึ่งแรกที่เราทำได้ดีแล้วก็เอ่อสกอร์เนี่ยค่อนข้างเป็นไปตามที่เราต้องการนะผมว่าผมต้อง challenge ตัวเองสักหน่อยว่ะไหนๆก็จะขายของแล้วนะครับผมเดี๋ยวถ้าผมยิงได้อีกลูกนึงผมค่อยขายนะถ้ายิงไม่ได้ผมไม่ขายกูเล่นแบบนี้แหละ ซึ่งถ้ากูไม่ขายเขาก็ไม่จ่ายด้วยนะ <laughs> ต้องตั้งใจเป็นพิเศษแล้วโอ้โอเค เกมหน้าเหมือนไมล์ศูนย์ห้าจะต้องไปเจอบาเยิร์นนะครับผม ไม่ได้ขู่นะแต่มึงตายแน่ เฮียนาโช ให้ไปตรงกลางอันเดรมีพื้นที่ครับยิงด้วยซ้ายลูกนี้ปัดได้ครับบอสแมนอันเดร โอ้ยครึ่งหลังก็มาดีว่ะ เอ้ย อันเนี้ยโอ้โหแม่ง <laughs> โดนบอทหลอกไอ้เหี้ย ออกซ้ายมาครับ ตรงกลาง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 ช้าไปลาซ่าช้าไป โอ้ย เฮียนาโชสวย อ่ะเกมสวนของทางชาวเก้อาแล้วครับจังหวะนี้จะได้ขายหรือเปล่าบ๊อบข้างหน้าข้างหน้ามีแต่ ล้ำหน้าอยู่โอเค
Nope.
อย่าลืมไปอุดหนุน OPHTUS กันนะครับผม <laughs> โอ้ยเหี้ยเซฟจนกูตกใจเลยโอ้โห นะออกรุ่นใหม่มาด้วยห้ารุ่นอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องสายตานะสามารถสั่งตัดแว่นได้เลยนะครับผมถ้าขี้เกียจไปรอหน้าร้านก็ วัดค่าสายตาไว้ก่อนก็ได้แล้วก็ส่งค่าสายตาให้ทางร้านนะครับผมเขาจะได้ทำไว้รอนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมใช้โค้ดเซียนฟีฟ่าด้วยนะจะได้รับส่วนลดอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับช่วงนี้มีลุ้น พี เอส ห้า ด้วยนะถ้าจำไม่ผิดลองไปติดตามในเพจกันได้นะครับผมเออมันต้องแบบนี้ดิประตูก็ได้ยิงของก็ได้ขายโอ้โห win win โอ้โหเฮียม มันจะเอาอ่ะดีนะยังไม่เปลี่ยนตัวตอนแรกผมกะว่าจะเปลี่ยนตัวสำรองลงมาแล้วนะดีที่มันทักก่อนนะครับผม แม่งเคาะกันมาแบบเนี้ยบังบังดีแล้วนะ โอ้ยมัน อันเนี้ยลูกเนี้ยกันยากเพราะว่าตัวที่มันรับบอลแม่งเป็นตัวที่วิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับผมกันยากมากครับลูกนี้เราเสือกยิงซะดีเลย อ่ะสองหนึ่งครับทุกคน สวย ถึง วิเทอร์ โอ้โหแม่งเหินมาโขกอย่างสวยปัดได้ไงวะเนี่ย โอ้ต้องดูภาพช้าเลยครับจังหวะนี้ดูครับกระโดดเทคมาโขกโอ้โห ไอ้เหี้ยปัดได้ไงวะ โอ้ super save เลยครับ จัดมาบอดแมนฝังไป ฝังไปเลย บอดแมนโขกลูกเดียว <laughs> แม่งเหมือนบั๊กอะบอดแมนแม่งโขกเหลี่ยมนี้โคตรโหดโคตรโกงเออ สามหนึ่งครับ ฉีกเสื้อด้วยนะเออสถิติการยิงประตูมึงเท่าไหร่แล้ววะเนี่ยหัวล้วนนะบอกไว้ก่อนไม่มียิงด้วยเท้านะบอดแมนเนี่ยดูครับโอ้โหเขาเรียกว่า เล่นบอลแบบใช้หัวนะคือภาคเนี่ยมีลูกหากินผมสองอย่างเลยที่ทำให้ชาวเก้มาถึงจุดนี้ได้คือลูกชิปแล้วก็ไอ้ลูกบอลแมนนี่แหละ โอ้ my goodness อะไรวะโอ้ย อย่างนี้ก็ต้องโชว์สถิติเซฟจุดโทษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วอ่ะดิ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมการแข่งขันไปเลยครับเป็นทางชาลเก้ศูนย์สี่ที่เอาชนะไมล์ศูนย์ห้าไปได้สองประตูต่อสามนะครับผมโอ้โหภาพจับมาที่บ๊อบแล้วครับห้องเครื่องคนสำคัญประจำทีมนะตอนแรกจะขายแม่งด้วยซ้ำไป <laughs> หลังๆมาแม่งเริ่มโชว์ของเว้ยโอ้ถือว่าหกแต้มเต็มครับวันนี้เหลืออีกเอ้ยไม่ได้ เหลืออีกสามแต้มไอ้สัตว์เกมที่จะไปเจอกับสตุตการ์ดผมจัดเต็มสูบเลยนะก็คือให้พักเลยสองวันนะครับผมแล้วก็อันนี้ตามตามที่ในคอมเมนต์บอกเป๊ะเลยนะผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนนะครับผมอ่ะซ้อมสามวันติดแล้วก็ recover วันสุดท้ายไอ้เอ้ยจะจะรอดไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันลองดูก่อนนะครับผมเพราะว่าผมถือว่าคนดูทุกคนเนี่ยก็เป็นเหมือนหนึ่งในสตาฟโค้ชในทีมชาลเก้เหมือนกันนะครับผมตารางคะแนนนะตอนนี้โอ้โหบาเยิร์นมึงก็เคี่ยวลากดินจริงๆนะมันยังไม่ยอมเลยว่ะโอ้โหอ่ะไม่เป็นไรสงครามวันนี้มันยังไม่จบครับผมมันยังเหลืออีกหนึ่งเกมนะทางนู้นเข้ามาระบบสาม สี่ สอง หนึ่งว่ะทุกคนแต่ประเด็นก็คือวันเนี้ยสาม ห้า สองเราต่อบอลกันโคตร flow เลยเว้ยรอบมันกำลังมาอย่าเพิ่งไปขัดเลยดีกว่านะครับเอาไว้ถ้ารูปเกมมันไม่ไหวจริงเราค่อยปรับก็ได้นะเพราะว่าเอาจริงสาม สี่ สอง หนึ่งเป็นระบบที่เราไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ เก้าแต้มสอง สอง part ติดไอ้เหี้ยมันต้องเป็นไปได้ดิวะกล้องก็จับแต่เจ้าบ้านนะเนาะไม่เคยจับนักเตะทีมกูหรอกเออลำเอียงที่หมายสิบเอ็ดตัวจริงของทั้งสองทีมก็ตามที่ทุกคนเห็นก่อนหน้านี้เลยนะครับผมก็นะเรามาดูกันแผนเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าบุกไม่โหดจริงอ่ะโดนเราสวนเละแน่นอนเขาต้องพยายาม เคาะเราตรงกลางอ่ะแล้วทางออกริมเส้นอ่ะเพราะว่าแผนเข้ามาแบบนี้ครับอุ๊ย รวดคุณภาพไปนิดนึง โอเคสวย โอ้ยเกมบุกเขาไม่เท่าไหร่ทุกคนแบบนี้เกมรับสบายเลยนะ เกมรับเราเจาะสบายเลยนะถ้าบุกเขาไม่ได้อันตรายอ่ะคือถ้าจะเล่นแผนแบบนี้คือมันต้องกดเราเว้ยไม่งั้นน่ะแตกแตกแน่นอนเจอราชาเกมรับอย่างกูเนี่ยโอ้ไม่ใช่ราชาเกมรับโอ้โหกล้าพูด <laughs> ราชาเกมสวนแล้วกันเอามี่ ทีมอุ้ยทีมไม่ทันครับ ฟอสเตอร์ตรงกลางมียังไม่ให้ครับ เลือกไปเองเอ้ยบอลแมนอ้า ฮะ ได้เหรอยิงเบาอย่างกับเยี่ยว ได้เหรอวะผมว่ามันยิงเบามากๆเลยนะ โอ้แต่มันยิงเร็วเว้ยอันนี้อันนี้เข้าใจได้มันยิงเร็วครับแบบว่าประตูมันไม่ทันตั้งตัวไงดูดิมันจับปุ๊บแม่งยิงเลยอ่ะ โอ้โหจะบอกว่าไม่ทันตั้งตัวก็ไม่ได้นะ ต้องใช้คำว่าแม่งเหมือนมีใครมาล้างแขนไว้ไม่ให้ปัดอ่ะ อืม โอ้ยแม่งมากันดีแล้ว โอ้สุดท้ายปัดได้ครับจังหวะนี้ แล้วคุณเสียก็เป่าจบเกมการแข่งขันในครึ่งแรกเลยครับผมยังดีที่เสียแค่หนึ่งลูกอะเอางี้ดีกว่าครึ่งหลังเราต้องเอ้ยไม้ ไม้ศูนย์ห้านำบาเยิร์นว่ะครึ่งแรกอุ้ยแบบนี้กำลังใจมาแล้วกู โอ้โห มึงก็ยังตามไปปัดได้เนาะ โอ้โห เฮียมึงคนลื่นลิงไว้เฮียกระโดดดีไปโอ้ดูครับผมว่าผมไวแล้วนะผมเหลือไปเห็นมีช่องเนี่ยผมว่าผมชิปน้ำหนักดีแล้วนะแม่งตามมาปัดเฉยเลยคือเราทำเกมบุกได้ต่อเนื่องมากเลยนะคือถ้าไม่ชนะนี่ผมว่ามันก็เป็นเรื่องของฟุตบอลแล้วล่ะครับผม คือมันยิงไม่ได้อะ ฝั่งที่ยิงได้ก็ต้องชนะไปเอ้ยโอ้โหเกือบไปครับจังหวะนี้เฮ้ยสันติมึงเป็นโค้ชมึงจะพูดแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวลูกทีมเสียกำลังใจไป เฮ้ย ได้อยู่บล็อกสอดสวยมาก แปะคือหลังสวยเข้าซ้ายข้างถนัดเป็นไงล่ะมึงโดนไปดิ โทษที ขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้เมื่อกี้อารมณ์เกมเมื่อกี้อารมณ์เกมนะมันมันหมาในปากผมมันลั่นดังไปนิดนึง โอ้โหดูครับจังหวะนี้ ทำกันสวยจัดผมไปเจอ เอฟ ซี ทักบ่อยๆแล้วว่าเออเนี่ยชอบพี่ว่าพี่เป็นคนไม่พูดคำหยาบเลยกูนี่กลับมาคิดในใจตลอดอะว่าใช่เหรอวะดูผิดช่องหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห แต่ก็นั่นแหละว่าคนดูน่าจะเข้าใจว่ามันเป็นอารมณ์เกมแหละมั้งเพราะว่าถ้าถ้าไม่ใช่อารมณ์เกมจริงๆผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยด่าไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่หรอก เหี้ยแล้ว โอ้โหมันกันไม่ได้ว่ะ แล้วมันก็ไม่ได้จะยิงดีนะบอลมันเข้าไปได้ยังไงวะเนี่ย เอาละกูเจอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วจังหวะเนี้ยแต่ว่ามันแสกหน้าเข้าไปครับดูดิ เนี่ย โอ้ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วทุกคนผมส่งกองหน้าเพิ่มเลยแล้วกันคือตอนนี้ต้องการประตูมากๆนะครับเดฟนี่เดี๋ยวผมตั้งให้มันดันเลยแล้วกันนะต้องต้องดันแล้วครับเอาหน่อยเว้ยกองเชียร์กระตุ้นหน่อยเอาไม่ใช่กองเชียร์เขาโทษที เฮ้ยโยนโอ้โหนึกว่านึกว่าไม่ทันได้อยู่ ได้อยู่โอ้มันดึงหลังอ่ะโอ้แม่งเสียดายว่ะแล้วทางนั้นเปลี่ยนตัวแดกเวลาเลยครับผมส่งเอามิลอนลงมาว่ะโอ้โหกะว่าแบบว่าเอาความเร็วความผิวผ่านเวลาเลยไหมเนี่ยแหม เอาดิโอ้โหบุลเลอร์โอ้ มันต้องเข้าสักลูกแล้ววะต้องต้องลองหลอกวิ่งอ้อมหน่อยสร้างความสับสนกังวลใจ ผมแม่งตามติด มาดิ มาดิ เออมาดิสองสองโอ้โห บอทแมนของจริง <laughs> <laughs> น่าจะเป็นนักเตะที่มงดีที่สุดเท่าที่น้าสันติเคยเซ็นสัญญามาร่วมทัพแล้วนะครับผม โอ้โหมงได้ตลอดเหลือแค่จะเข้าไม่เข้าแค่นั้นเหรอครับ เนี่ยคือถ้าน้องอินเดียมันมีทักษะการหม่งลูกได้ดีเท่าบอทแมนสักครึ่งหนึ่งนะ ผมว่ามันทำประตูได้เยอะกว่านี้ <laughs> ถ้าใครจำได้ซีรีส์เก่าๆสมัยก่อนนี่คือน้องอินเดียมันได้หม่งบ่อยมากนะครับผม โอ้เอาไอ้เหี้ยไม่เข้า โอ้โห นึกว่าเข้าไปแล้วลูกนี้ โอ้โห สามนาทีโอ้โหไม่ทันว่ะ ไม่ทันว่ะทุกคนไอ้เหี้ยทำได้แค่เสมอว่ะแต่ว่าเป็นเกมที่มันนะแต่เราไม่ ไม่ว่าไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาก็มีโอกาสเหมือนกันนะก็ถือว่าแบ่งแต้มกันมาก็สมศักดิ์ศรีแล้วครับเกมวันนี้ น่าจะมอบความสุขให้เพื่อนๆได้เหมือนเช่นเคยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อในช่วงโค้งสุดท้ายของบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับน่าจะเหลือประมาณสอง part ก็น่าจะจบแล้วนะ สองสาม part ก็น่าจะจบได้แล้วนะครับผมใครที่ชื่นชอบซีรีส์น้าสันติเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันไว้ให้หน่อยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ